สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับผมเนาะมื้อนี้ครับ โทรหาป้าวันครับผมเนาะเพราะว่าป้าวันโทรมา หาสายครับผมบ่ได้รับสายครับ เพราะว่าครับงวดที่แล้วครับของป้าวันครับ วิ่งสาม สาม ห้าเม็ดเดียวบนครับผมเนาะเดี๋ยวขึ้น ของเก่า หน้าจอให้ เอฟ ซี ทางช่องเบิ้งครับผม เสียดายมากครับผม งวดที่แล้วป้าวันบอกผมว่าพหัสจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สิบแปดล้านครับนี่ครับ ผมเหมาครับผมเนาะเกือบสองร้อยใบครับผมเกือบสองร้อยใบครับผมไม่ถูกสักใบครับผมเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับโทรหาป้าวันครับเพราะว่าป้าโทรมาหาสายครับผม ป้าโทรมาห้าสาย
เอาเร็วพ่อ
สวัสดีครับผมป้าครับ
สวัสดีเอาเอาเลขเร็ว
ป้าป้าป้าวันครับผมถามหน่อย ป้าครับ
อ่า
ผมถามหน่อยป้าบอกว่าผมจะถูกสิบแปดล้านไม่เห็นถูกเลย
เอาบอกห้าเดือนนั่นนี่งวดเดียวจะเอาถูกแล้วเดี๋ยวฮะเดี๋ยวฮะ เอา
<laughs>
ห้าเดือนเอามามาเร็ว
ห้าเดือนใช่ไหมครับผมป้าวัน
อัดคลิปเร็ว
อัดแล้วครับผมป้าครับ
เออข้างบนวิ่งสี่
เดี๋ยวครับผมป้าถามก่อนป้าถูกไหมครับผมสามห้าน่ะ
ถูก
เท่าไหร่ครับผมป้าครับ
อ๋อถูกสองร้อย
ถูกสองร้อยแล้วป้าครับผมถามหน่อยมีคนโทรไปหาป้าเยอะไหมครับ
เยอะเยอะมาก
นั่นแหละลงเบอร์โทรไปแล้วก็คนโทรหาเยอะ
ใช่โทรมาสามร้อยบาทแล้วที่โทรจากรหัสสามสี่ร้อยแล้วเข้าแอปมาตอนนี้เราสามร้อยแล้ว
โอ้ นั่นแหละให้ผมลงเบอร์โทร
สามร้อยแล้วเต็มโทรศัพท์แล้วอืม
<laughs> นั่นแหละป้า
เอาเอาเอาบนบนสี่หกหกสี่วิ่งสี่
เดี๋ยวผมถามก่อนป้าพูดไม่ค่อยไม่ค่อยได้ยินเลย
ได้ยินไหมได้ยินไหม
โอเคครับผมป้าครับ
อ้าวได้ยินไหมอ้าวเอาถามถามถาม
ป้าป้าถถามหน่อยแล้วคนมีคนไปหาป้าไหมครับผมที่บ้านครับ
มาจ้าตอนนี้ก็มานั่งอยู่ในบ้านเนี่ย มาทั้งวันตั้งแต่เช้าแล้ว
<laughs> นั่นแหละ ป้าให้ผมลงเบอร์โทรไปคนก็คนก็ไปหาเยอะสิ
ก็เขาอยู่แถวนี้เขาก็ดูคลิปประหัสโอ้เขาก็รู้จักบ้านป้ากัน
อ๋อ
เออ มันคนแถวนี้แล้วที่โทรหาตอนนี้สี่ร้อยสายแล้ว
แล้วป้า
ตั้งแต่วันฮะ
ป้าป้าถามหน่อย
ฮะ
อ่ามี เอฟ ซี ทางช่องถูกเยอะไหมครับป้าเพราะฝั่งแถวแถวป้าอยู่เนี่ยคนถูกเยอะไหม
โอ้เขาว่าคนถูกเยอะถูกกับป้าของป้าเลขป้านะเขาบอกว่าป้านี่แน่ตัวเดียวคนอื่นยังสองสามตัวคนอื่นยังวิ่งรู้สึกว่าของป้านี่ที่หนึ่งเลยเขาบอก
อ๋อครับผมป้า
เอาเอาข้างบนวิ่งสี่แล้วก็สี่หกหกสี่แล้วก็ดับหนึ่งบนนะ
ครับ แป๊บ ป้าป้าบนวิ่งสี่ใช่ไหมครับผม
วิ่งสี่แล้วก็สี่หกหกสี่
วิ่ง วิ่งสี่
คู่คู่เดียวตักตัว
สี่หกหกสี่
เอออ้าวแล้วนี่เอาข้างล่างนะ
ครับผมป้าครับ
วิ่งห้า
ล่างวิ่ง
ตัวเดียว
ห้าครับ
เออแล้วก็ห้าหกหกห้าแค่นั้นแหละ
ห้าหกหกห้า
แล้ว แล้วก็ไม่ไม่ต้องสุดท้ายโค้งสุดท้ายไม่ต้องโทรมาแล้วนะไม่ให้แล้วนะเอานี่แหละเดี๋ยวให้แล้วไปเปลี่ยนตัวอื่นไม่เอา
<laughs>
ก็พ่อสั่งมาให้นั่นแล้วก็พ่อบอกเอาเที่ยวเดียวนะ ไม่ต้องไม่ต้องอัดแล้วนะอืม เออถูกล่างถูกบนคราวนี้เล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับเจ้าพ่อหลักเมือง <laughs> วิ่งสี่บนห้าล่าง
วิ่งสี่บน
เล่นกับใครไม่เล่นกับเจ้าพ่อหลักเมืองโทรมาหัดเดี๋ยวได้สิบแปดหลัก
จริงไหมจริงไหม
ถึงห้าเดือนได้งวดเดียวเมื่อไหร่จะถูกตาม
นี่ป้าลอตเตอรี่ผมน่ะลอตเตอรี่ผมเกือบสองร้อยใบนะของผมน่ะ
โอ้โหประหัดเลย
ไม่ถูกสักใบครับ
เออ เออ ฟัง <laughs> แล้วงวดนี้วิ่งอะไรไป
อะไรนะป้าครับ
งวดนี้วิ่งอะไรไป
ยังไม่วิ่งครับผมป้ายังไม่วิ่งครับเลขเพิ่งออกครับผมป้า
ไม่ต้องวิ่งหวยเฉพาะหลักเมืองนี้จะไปวิ่งหวยคนอื่น
ครับผมป้าครับ
อืม เนี่ยเขาอยู่ถึงปทุมเลยจะมาหาป้าเลยเนี่ยสองคนผัวเมียเนี่ย เออนั่งอยู่
แล้วป้าถามหน่อยครับแถวป้าอยู่มีคนดูผมเยอะไหมแถวแถวป้าอยู่น่ะ
ดูหมดทุกบ้านไม่เหลือ <laughs> ดูหมดทั้งบ้านเนี่ยแถวปทุมดูไหมนะ
อืมครับผม
ดูเยอะไหมดูเยอะไหม เออเขาก็บอกไม่แน่เขาก็ไม่รู้เนี่ยนะผู้ชายจะมาสองคนกับแฟนกันเนี่ย
อ๋อครับ
แล้วก็มาศาลายาก็มาในกรุงเทพก็มาในกทมมาหมด ดูบ้านดูมานานแล้วเขาดูบ้านมานานแล้วเขาบอก
อืมขอบขอบคุณมากครับผมครับ
อืม เออเขาว่าเช้าเมื่อกี้มาเขา อ่าป้าโทรมาคุยกับป้าเขาบอกว่าเขาเป็น เอฟ ซี นะของพระหัตถ์คนโทรมาก็ เอฟ ซี นะเนี่ย ครั้งนี้ครั้งครั้งเดียวไม่ต้องบอกโค้งสุดท้ายแล้วนะพ่อสั่ง พ่อบอกให้ดังให้เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเลยอะตอนนี้
<laughs>
เอฟ ซี ป้านะสี่ร้อยคนแล้วเนี่ยโทรเบอร์มันเนี่ย
ครับผม
สี่ร้อยเบอร์แล้วตอนเนี้ย
แล้วป้าครับถามหน่อยอยากอยากให้ผมลงมาโทรอีกไหมงวดนี้น่ะ
ลงดิ ลงเล
<laughs>
ยลงเลยลงเลย
จะรับสายไปหรือเปล่าลงมาโทรไปน่ะ
ก็รับเนี่ยก็รับ บางคนนะโอนตังมาร้อยหนึ่งยังไม่ดูเมื่อกี้ถูกด่า ผู้หญิงคนอีสานด่าป้าป้าไม่ได้ดูสักทีก็คิวมันยาว โทรเล่นนี้ดูมาป้าดูให้คนถึงตีหนึ่งทุกคืนเลยนะเนี่ย
ครับผมป้าครับ
เออ คนละร้อยนี่ดูวันหกเจ็ดพันน่ะ
โอ้โห เยอะจังเลย
<laughs> โอ้ป้าไม่ไม่ได้ พูดง่ายๆไม่ได้เข้าห้องน้ำเลยนะท้องแข็งเลยอ่ะ
ครับผมป้าครับ
<laughs> กินก็ไม่ได้กินนอนก็ไม่ได้นอน
ครับผม
<laughs> ป้าวันนี้ไอ้รวยๆตั้งตั้งบนตั้งล่างเลย
ป้างวดนี้ย้ำครับผมป้าครับงวดนี้ป้าให้วิ่งสี่บนนะป้าครับ
สี่บนแล้วก็สี่หกหกสี่
หกสี่ หกหกหกสี่สี่หกเม็ดเดียวนะป้าครับ
เม็ดเดียวข้างล่างวิ่งห้าแล้วก็ห้าหกหกห้า
ครับผมป้าครับ
หกไม่สวยไหมดับหนึ่งบนล่างดับสาม
<laughs> ดับหนึ่งบนล่างหลับสามนะป้าครับ
บนที่แล้วศูนย์บนสี่ละเอศูนย์บน สี่ละงวดแล้วอ่ะก็ดับอยู่อืม
ครับผมป้าครับ
อืม ห้านี่มาวิ่งห้ามาหมดเป็นเลยนะ
อะไรนะป้าไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยได้ยินป้าอะไรนะครับ
มาไม่
ไม่ค่อยได้ยินเลยไม่ค่อยยินเสียงเลยเป็นยังไงโทรศัพท์ไม่รู้ของป้า
เออ อ๋ออ๋อป้าว่าข้างล่างวิ่งห้า
ครับครับผม
ไม่ใช่คนโทรมาเพื่อป้าโทรคุยอาทิตย์กับป้าเนี่ยคนก็โทร แทรกเข้ามาบานเลยอ่ะ
อ๋อครับผมป้าครับ
ใช่ เออ สวยไหมป้าสวยไหม
ครับผม ครับผมป้าครับสวยสวยป้า งวดที่แล้วงวดที่แล้วเนี่ยโค้งสุดท้ายเนี่ยป้าเปลี่ยนตัวเลขไม่ถ้าไม่เปลี่ยนก็ตัวเดิมก็เข้าแล้วเนี่ยสามห้าห้าสาม
เออไม่ ต้อง ไม่ต้องมามาให้ป้าอัดเดี๋ยวนะไม่เอาแล้วนะพ่อพ่อสั่ง
อะไรนะป้าไม่เข้าใจเลย
อืม แล้วพ่อ
ไม่
จะพ่อเขาไม่ให้อัดอีกโค้งสุดท้ายไม่เอา
ไม่ค่อยได้ยินเสียง ไม่ต้องเอาโค้งสุดท้ายใช่ไหมครับเอา
เลขเขาบอกนี้ ป้าเนี่ยไปวัดมาเมื่อเช้าแล้วก็กลับมาเนี่ยถึงแขกมาเต็มบ้านเนี่ยเออ
ไม่ค่อย
เอามาเช้าเต็มบ้านเนี่ย
อืม
อืม
ครับผมป้าครับ
เอาเอารู้เรื่องกันนะ
ครับผมป้าโอเคป้าครับผมครับ
จ้าสวัสดีจ้าวหาด
ครับขอบคุณมากครับผมป้าครับสวัสดีครับ
จ้าจ้า
ครับผม นี่ครับ ป้าวันครับผมเนาะ ป้าโทรมาหาสายครับผมพอดีผมอัดคลิปช่างคมอยู่ครับผมเนาะก็เลยบ่ได้โทรหาป้าก็เลยกลับมาบ้านก่อนก็เลยจะโทรหาป้าครับผม ป้าบอกว่าครับผมเนาะไม่มีโค้งสุดท้ายครับเอาคลิปเดียวจบครับผม ของป้าวันครับผมเนาะงวดนี้ป้าไหมาครับวิ่ง สี่บนครับ สี่หกหกสี่เม็ดเดียวครับล่างครับวิ่งห้าครับ หกห้าห้าหกตัวเดียวครับเอาให้ เอฟ ซี ทางช่อง เบิ่งครับผมเนาะว่างวดนี้ป้าจะเขาบ่ครับผมเพราะว่า ป้าให้ผมมาเขามาสามงวดติดต่อกันแล้วครับ งวดที่แล้วเป็นงวดที่สี่ครับผมเนาะก็ถือว่าเขามาสี่งวดครับผม เดี๋ยวเขียนตัวเลขให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมถ้าชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมป้าวรรณว่าครับพหัส ไม่เกิน ห้าเดือนครับผมเนาะไม่เกินห้าเดือนครับ จะถูกรางวัลสิบแปดล้านครับลองเบิ่งครับผมเนาะ นี่ครับผมเนาะหลังจาก ที่ผมได้โทรคุยกับป้าวรรณครับผม งวดที่แล้วครับนี่ครับวิ่งสาม สามห้าเม็ดเดียวครับสามห้าห้าสามครับผมเนาะ เต็มเต็มครับผม งวดนี้ครับงวดนี้ ป้าวรรณให้มาแล้วครับผมป้าวรรณวาครับผมเนาะไม่มีโค้งสุดท้ายให้แล้วให้เลยครับผมนี่ครับ บนวิ่งสี่ครับ บนวิ่งสี่ครับ จับคู่ครับหกสี่สี่หกเม็ดเดียวครับล่างวิ่งห้าครับหกห้าห้าหกเม็ดเดียวครับล่างวิ่งห้าครับหกห้าห้าหกเม็ดเดียวครับ แคปหน้าจอเด้อ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะนี่ครับผม ป้าวรรณว่าไม่มีโค้งสุดท้ายครับเอาทีเดียวจบครับผม นี่ครับ ถ้าใครอยากได้เบอร์โทรป้าวรรณครับผมเนาะก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าครับผมเพราะว่าคลิปเก่ามีเบอร์โทรป้าวรรณอยู่ครับ ก็ตามนี้ครับผมเนาะ กระสุดท่านี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ